สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ หลังนี้นะคะก็จะเป็นหลังที่โครงการนะคะจัดเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ว่าบ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเราค่ะ จัดเฟอร์นิเจอร์ไว้ตกแต่งไว้นะคะ ก็จะมีพื้นที่ ขนาดไหนนะคะ แล้วก็น่าอยู่ขนาดไหนนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเรานะคะ ก็จะมีสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ ตรงนี้ก็สามารถจอดรถได้ถึงสองคันเลยค่ะ ประตูรั้วของเราค่ะ ก็จะเป็นประตูรั้วรีโมทนะคะ ซึ่งสามารถเปิดจากในบ้านได้ด้วยนะคะ บริเวณรอบบ้านของเรานะคะ ก็มีการปลูกหญ้าไว้ให้ทุกหลังเลยนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถจัดเป็นมุมสวนหรือว่ามุมนั่งเล่นได้เลยค่ะ เข้ามานะคะในส่วนของตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องรับแขก ลูกค้าสามารถเลือกหรือว่าออกแบบที่จะตกแต่งบ้านได้เลยนะคะ เพราะว่าห้องรับแขกของเรานะคะ เรามีปลั๊กไฟไว้ให้ถึง สองจุดสอง มุมนะคะ ตรงนี้ก็เพื่อความสะดวกของลูกค้านะคะ ในการ ตกแต่งบ้านเลยค่ะ ที่โครงการจัดไว้นะคะ ห้องรับแขกก็จะมีโซฟานะคะ ตู้โชว์นะคะ ชั้นวางทีวีค่ะ ห้องรับแขกของเราก็มีพื้นที่ใช้สอยที่เยอะนะคะ ในส่วนของด้านหน้าค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนหน้านะคะ ห้องนอนหน้าของเราค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนที่ใหญ่นะคะ ห้องนอนนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวหนึ่งห้องนะคะ ห้องนอนของเราก็สามารถวางเตียงถึงขนาดหกฟุตได้เลยนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ที่เหลือเยอะนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถอาจจะตกแต่งเพิ่มได้ค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเรานะคะ ก็ จะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางวาเลยนะคะ สำหรับเนื้อที่ค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ชอบ บ้านนะคะ ขนาดเนื้อที่ประมาณไหนนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ เรามีเนื้อที่ที่ แต่ละขนาดก็ไม่เท่ากันนะคะ เราก็มีให้ลูกค้าเลือกค่ะ ตามความชอบของลูกค้าเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนรับประทานอาหารนะคะ อันนี้โครงการจัดไว้นะคะ เป็นโต๊ะรับประทานอาหาร หกที่นั่งนะคะ ถ้าบ้านไหนสมาชิกเยอะนะคะ ก็สามารถ จัดได้ถึงแปดที่นั่งเลยนะคะ ตรงนี้พิเศษเลยนะคะ ข้างบ้านก็สามารถออกไปยังระเบียงนอกบ้านได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะคะ เวลาลูกค้ารับประทานอาหารค่ะ ก็สามารถเปิดประตูได้นะคะ รับลมธรรมชาติค่ะ เห็นไหมคะว่าบ้านของเรานะคะ ฝ้าก็สูงนะคะ เน้นความโล่งโปร่งสบายนะคะ พื้นที่ใช้สอยคือคุ้มมากนะคะ การออกแบบมานะคะก็ออกแบบมาได้อย่างคุ้มค่านะคะ มีการแบ่งสัดส่วนนะคะ ห้องรับแขก ห้องรับประทานอาหารนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็ที่โครงการจัดไว้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนเด็กนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ ตอบโจทย์นะคะสำหรับท่านไหนที่มีเด็กเล็กนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ บ้านของเรานะคะ มีบริเวณบ้านให้ ทุกหลังเลยนะคะ รอบๆบ้านเราก็มีการปลูกหญ้าไว้ให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งของห้องน้ำนะคะ ซึ่งอยู่ตรงกลางนะคะ ระหว่างห้องนอนกลางนะคะ แล้วก็ อีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนหลังค่ะ ใครที่ชอบธรรมชาตินะคะ บอกเลยว่าโครงการของเรานะคะ ตอบโจทย์นะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ ติดธรรมชาตินะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ การเดินทางก็สะดวกนะคะ ใกล้กับเซ็นทรัลนะคะ ลูกค้าจะไปสนามบินนะคะ เดินทางเพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าจะไปเซ็นทรัลมอนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ตรงถนนสายหลักเลยนะคะ จะไปสามจังหวัดก็สะดวกสบายค่ะ การเดินทางก็อยู่ติดถนนสายเอเชียเลยค่ะ ตอนนี้บ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเรานะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ ฟรีส่วนลด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาททุกหลังเลยนะคะ ลูกค้าที่จองภายในเดือนนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นโซนห้องครัวนะคะ เราก็มีการ แบ่งสัดส่วนนะคะ ได้อย่างลงตัวเลยนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ เราก็ สามารถเปิดประตูออกไปยังโซนซักล้างด้านหลังได้นะคะ บริเวณรอบบ้านของเรานะคะ เราก็มีการต่อท่อต่อก๊อกน้ำไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ลูกค้าเข้าอยู่นะคะ ไม่ต้องต่อเติมเพิ่มเลยนะคะ ก็สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ลูกค้านะคะที่สนใจอยากจะเข้ามาชมโครงการนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมได้ทุกวันเลยค่ะ สำนักงานขายของเราเปิดทุกวันเลยนะคะ หรือว่าจะ อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่ารูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ inbox มาได้เลยนะคะ ที่ทางเพจบ้านกาญจนทรัพย์นาหม่อมของเรานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ